อ่าตอนนี้ผู้บ่าวสาวจะมอบภาพประทับใจให้กับทุกท่านได้รับชม เมื่อเช้าหอมแก้ม ตอนนี้เป็นอะไรดีครับ
จุ๊บกันค่ะ
จุ๊บเลย เตรียมตัว หนึ่ง สองสาม ถ่ายไม่ทันค้างไว้ค้างไว้ ทันไหมครับทันนะ อ่าตอนนี้คู่บ่าวสาวขอบคุณแขกอย่างเป็นทางการ
ขอบคุณแขกที่มาในงานในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอฟังเสียงนุ่มๆของเจ้าบ่าว
ขอบคุณครับที่มาร่วมงานครับ ขอบคุณครับ
อ่านะครับผมขอเป็นตัวแทนของทีมงาน organize ของสโมสรตำรวจน้ำลำพะนายนะครับ ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขในชีวิตสมรสตลอดไปครับขอให้สมบูรณ์ด้วยพรหกประการอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ขอให้มีความสุขในชีวิตสมรสตลอดไปครับขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวใหม่ครับ อ่าละครับคู่บ่าวสาวครับมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม ไม่มีเซอร์ไพรส์เชิญคู่บ่าวสาวทักทายแขกข้างล่างได้เลยครับไปถ่ายกับท่านประธานก่อนครับ Happy Wedding Day for you ขอบคุณเสียงปรบมือครับท่านใดมีโครงการจะจัดงานแต่งงานนะครับแต่ไม่รู้จะจัดที่ไหนจะสนใจจะจัดที่สโมสรตำรวจน้ำลำพะนายติดต่อได้นะครับที่ฝ่ายการตลาดนะครับส่วนชุดก็ ที่ร้านโอเคเวดดิ้งสตูดิโอนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สโมสรตำรวจน้ำลำพะนายครับตอนนี้เสร็จงานแล้วครับ ผู้บ่าวสาวประสบความสำเร็จในความรักได้จัดงานแต่งงานเชิญแขกมาร่วมงาน มาเป็นสักขีพยานที่นี่สโมสรตำรวจน้ำลำพะนายครับถ่ายไว้เป็นที่ระลึกวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ